ร่มเงาของไม้ใหญ่กับผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่เห็นนี้นับเป็นความสำเร็จความภาคภูมิใจของชาวบ้านโละโคะชุมชนปากาเกยอหรือชาวกะเหรี่ยงในจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งได้รวมตัวกันปกป้องและรักษาผืนป่าแห่งนี้ไม่ให้ถูกทำลายสืบทอดตามเจตนารมณ์ของพระตุ๊รักชาติวีรบุรุษแห่งผืนป่าอดีตผู้นำที่ล่วงลับ รอยเลื่อยที่ปรากฏอยู่บนต้นมะค่าโมงคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างพระตุ๊กับกลุ่มนายทุนซึ่งได้รับสัมปทานป่าที่บ้านโละโคะเมื่อ30 ปีก่อนการต่อสู้ครั้งนั้นพระตุ๊นำกลุ่มชาวบ้านออกมาต่อต้านทำให้นายทุนต้องยุติการตัดไม้และออกจากพื้นที่ไป
พ่อเราเนี่ยเขาไม่ยอมเขาไม่ให้โค่นเด็ดขาดเพราะว่า ไม้ที่ใหญ่ที่สุดนี่ เขาไม่อยากให้ตัดเขาไม่อยากให้ไปโค่น ทีนี้ทางนายทุนเขาก็ไม่ค่อยยอมแล้วแต่จะเป็นต้องยอม เพราะว่าเราร่วมมือกับทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราไปขอร้องเขา เราไม่ได้ใช้กำลัง แค่เราพูดไปนั่นแหละเราก็จะเอาไว้เป็นธรรมชาติป่าอยู่ได้โคก็อยู่ได้ ป่าถ้าป่าหมด เราก็อยู่ไม่ได้ว่างั้นนะ คราวนี้ไม้แต่ละต้นเขาก็มีชีวิตเราก็ไม่อยากจะไปตัดเขาไม่อยากไปทำอะไรเขา
พระตุ๊ไม่ได้เป็นเพียงผู้นำชาวบ้านในการต่อต้านการบุกรุกทำลายป่าแต่ยังปลูกฝังความรักป่ารักชุมชนสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนช่วยกันรักษาทรัพยากรจนสามารถถ่ายทอดเจตนารมณ์การอนุรักษ์ป่าจากรุ่นสู่รุ่น จนวันนี้หมู่บ้านโละโคะเป็นเพียงพื้นที่เดียวที่ยังมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีการแบ่งเขตพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านกับพื้นที่ป่าชัดเจนทำให้คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลแตกต่างจากพื้นที่ข้างเคียงที่สภาพป่าแปลเปลี่ยนเป็นไร่เลื่อนลอยนี่คือความสำเร็จและความยอมรับอันเกิดจากพระตุ๊รักชาติวีรบุรุษแห่งบ้านโละโคะ